ครับสวัสดีครับวันนี้ ช่องสายบุญพาเที่ยว จะมา ทำการเสริมโช้ค เสริมโช้ครถพ่วงข้าง ก่อนที่เราจะเสริมโช้คพ่วงข้างเนี่ย เราต้องทำการเชื่อม เชื่อมเหล็ก คือเราจะเปลี่ยนแปลง ทุกส่วนเลยเนี่ยช่วงเนี้ย เดี๋ยวเรามาดูหลังจบคลิปว่าเราเสริมแล้วเป็นยังไงแต่จุดสำคัญคือตอนเนี้ย เราจะใช้ ตู้เชื่อมใช่ปะ เนี่ยตู้เชื่อมไฟฟ้า ปกติแล้ว เวลาช่างเชื่อมทั่วไปเขาจะใช้หน้ากาก เป็นตัวกรองแสงเพื่อไม่ให้หน้าลอกหน้าดำ เพราะรังสี แสงของตู้เชื่อมเนี่ยแรงมากแรงกว่าพระอาทิตย์เยอะ บางคนเนี่ย คนที่เป็นช่างเชื่อมจะรู้ ว่า ต้องป้องกันคือห่อทั้งตัวเลย เพื่อไม่ให้แสงโดนผิวหนังโดยโดยตรง แต่วันนี้ เรามีผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ เป็น โลชั่นบำรุงผิว โลชั่นบำรุงผิวหน้าและผิวกาย มีสารสกัดจากนี่แบบไอแบบขวดก็ดีนะแบบแบบขวดเขามี อันนี้แบบซองแบบแบบขวด สรรพคุณของเขาเนี่ย เขาบอกว่ามีวิตามิน บี สาม วิตามิน ซี สารสกัดจากมะเขือเทศ ช่วยบำรุงผิวให้กระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ รักษาสิวฝ้า ลบเลือนจุดด่างดำ และข้อสำคัญ สารสกัดจากมะเขือเทศ เป็นฟิล์มบางๆที่สามารถเคลือบผิวเรา เวลาเราออกกลางแดดหรือ เล่นกิจกรรมกลางแจ้ง ตัวนี้จะเป็นตัวเหมือนครีมกันแดดได้ในตัวเพราะสารสกัดจากมะเขือเทศ คราวนี้เราจะมาใช้ โลชั่นตัวนี้ ทา และทำงานเชื่อม ดูว่า ผิวหน้าและผิวกายจะเป็นยังไง โดยที่ผมจะไม่ใช้หน้ากากเลย และ จะถอดเสื้อ แต่ถอดเสื้อเนี่ยผมกลัวจะโดนแบน เอาว่าเดี๋ยว ผมจะ เป็นภาพนิ่งดีกว่า เดี๋ยวผมถ่ายภาพนิ่งเป็นบางจุดให้ดู เนาะ แต่ผมจะถอดเสื้อแล้วเดี๋ยวมาดูกัน ว่าเป็นยังไง คือสภาพผิวตอนนี้ดูก่อนนะนี่ ดูหน้าดูตาก่อน จะเป็นอย่างนี้ แล้วเดี๋ยวหลังจากเสร็จงานเรามาดูกันว่า ผิวเนี่ย จะแดงขนาดไหน และ โลชั่นตัวนี้ จะช่วยได้ไหม <coughs> โดยปกติแล้วเนี่ย การเชื่อมเหล็กเนี่ย เหมือนกับเราโดนแดดเปรี้ยงๆเหมือน เหมือนกับเราโดนแดดจัดๆเปรี้ยงๆร้อนๆแล้วผิวอ่ะจะลอก เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผิวจะลอกไหมนะไปคราวนี้เราก็เริ่ม ประกอบก่อนประกอบแล้วทำ พอดีผมรื้อเป็นบางส่วนแล้ว เพื่อไม่เสียเวลาผมก็เลยรื้อไปก่อนเป็นบางส่วน เราจะมีทั้งเชื่อมทั้งเจีย เชื่อมเจียตัดครบเลย มาครับ คราวนี้ เราจะ ทาหน้าก่อน ผมคิดแล้ว ผม ไม่ถอดเสื้อดีกว่า เพราะผมกลัวช่องติดเหลือง เอาแค่ ใบหน้าและลำคอนั่นกัน เนื้อครีม นุ่มมาก อืมหอม ไม่เหนียว ไม่เหนียวเนื้อนะ ทาปุ๊บเหมือนซึมเลยอ่ะ ของเขาซึมเลยจริงๆมา ไปเริ่มทำงาน อ่าผมลืมบอกราคา แบบซองซองละสามห้าบาท ซองนี้ยี่สิบห้ากรัม ถ้าเป็นแบบขวดร้อยยี่สิบห้า ร้อยยี่สิบกรัมร้อยยี่สิบบาท ตกกรัมละบาทคุ้มมาก ไปเล่นแล้วครับตอนนี้ เริ่มงานได้ ไปไปไม่ยุ่ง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  ไม่ยุ่ง ว่าไงครับมาตรวจงานเหรอครับ มาตรวจงานเหรอครับเชิญเลยครับ อ๋อยังครับยังครับไปตรวจงานทางนู้นกันครับ ยังครับ ยังครับ ยังครับไปตรวจงานกันครับแหม มีวิศวกรมาตรวจงาน ไปเร็ว ไปลูก ไปก่อนพ่อทำงานก่อน อ่า มาคราวนี้ก็เสร็จแล้ว
ไปเก็บล็อกหน่อย
นี่เสร็จแล้ว การเพิ่มโชค จากต้นเป็นสองต้น
ไปคิมล็อก
เพื่อรับน้ำหนัก เออ ก็เสร็จไปหนึ่งภารกิจ ไม่แน่ใจว่าเห็นชัดไหม รู้สึกหน้า คอ คอน่าจะดำแหละ มันจะออกแดงๆ เตรียมตัวลอก หน้าเนื้อเนี่ยจะดำจอกแบบค้ำๆแดงๆเดี๋ยว ผม จะพักไว้ตรงนี้คืองานเสร็จแล้ว ในวันนี้ เดี๋ยวอีกประมาณสัก วันสองวัน เดี๋ยวผมจะ กลับมา อัดให้ดูว่าณปัจจุบันหน้าลอกไหมอะไรไหม ด้วยโลชั่นตัวนี้ อันเนี้ยผมใช้มาตลอด เป็นโลชั่นของรีแฮร์ ของเขามี แบรนด์รีแฮร์เนี่ยมียาสระผมสมุนไพร ผลิตภัณฑ์ของรีแฮร์เนี่ยจะมีทั้งหมดสี่ตัว มีแชมพูสมุนไพรรีแฮร์ ลดอาการผมร่วงชะลอการงอกของเส้นผม ขจัดรังแค รักษา แผลบนหนังศีรษะ ด้วยสมุนไพรไทยแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีครีมนวด สมุนไพร มีครีมอาบน้ำสมุนไพร และก็มีโลชั่น สมุนไพร สารสกัดจากสมุนไพร ของเขาจะมีสี่ตัวผมใช้ทั้งบ้านเลย สี่ตัวเลย อันนี้กล้าการันตีและกล้ารับรองให้ ว่า สุขภาพผิวนิ่ม และกลับมาดีแน่นอน จากที่ผมเนี่ย พวกรถพวกเนี้ย ทั้งคันเนี่ย ผมเป็นคนต่อเอง แล้วก็เชื่อม เชื่อมเชื่อมจนตาเจ็บ แต่ผิวไม่ลอกและไม่หมองคล้ำเพราะตัวนี้ อันนี้ผมพิสูจน์แล้วผมก็เลยมารีวิวให้ดูว่า ผมใช้จริงและก็ ทดลองเชื่อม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 จริง เนาะ ว่าผิวมีอาการเปลี่ยนแปลงไหมนะครับบายเอาไว้เจอ กันประมาณวันถึงสองวัน นะบ๊ายบายรอรอรอพักและดูกันบ๊ายบาย สวัสดีครับวันแรกจ้า ดูสภาพหนังหน้า <laughs> อันนี้ไม่ได้ใช้แอปนะ เดิมๆเลยไม่มีลอก คอ เดี๋ยวดูที่สว่างสว่าง อืม คอก็ ยังแดงอยู่นิดหน่อย แต่หน้านะไม่มีลอก เดี๋ยวไปดูวันที่สองกัน อันนี้วันแรกเมื่อวานนี้เชื่อมไป ก็ตอนนี้นี่นี่ดูนาฬิกา บ่ายสามกว่าแล้วใช่ไหม อ๋อบ่ายสี่โมง บ่ายสี่โมง ยังได้อยู่เดี๋ยวรอดูวันที่สอง สวัสดีจ้าเช้าวันที่สามแล้ววันนี้นี่ ไม่ลอกนะ ไม่ลอกไม่ลอกหน้ายังเนียนอยู่ เห็นไหม ความแดงหายไปแล้วล่ะ ดูคอคอก็โอเคคืนปกติ ปลาเล่า ฝากผลิตภัณฑ์รีแฮร์ไว้ด้วยนะจ๊ะทั้งหมดมีอยู่สี่ตัว สี่ตัว ยาสระผม ครีมนวด ครีมอาบน้ำโลชั่นทั้งหมดมีอยู่สี่ตัว เนาะ ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ นี่ผมเองก็วางขายอยู่ พอดีโลชั่นหมดไปแล้วเมื่อเช้า เหลืออยู่นี่เท่าที่เห็นเลย รีแฮร์ ตอนนี้รับคนละครึ่งอยู่ด้วยเนาะ ไปแล้วนะจ๊ะจบคลิป ก็เป็นการพิสูจน์ได้ว่าโลชั่น รีแฮร์ บำรุงผิวได้ป้องกันผิวหน้าได้ด้วยนะ แต่นะจ้าฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้ช่องสายบุญพาเที่ยวด้วยนะจ๊ะ อี พี นี้เรามารีวิว ผลิตภัณฑ์ของรีแฮร์ ก็ฝากกดกระดิ่งกดติดตามกด subscribe ไว้เดี๋ยวดูว่า ครั้งหน้าเราอาจจะไป พาไปกินเออพาพาไปกินร้านไหน นะฝากกดติดตามไปด้วยนะครับครับสวัสดีครับ